เจอหนุ่มรามงามรู้อยากจะหมายเป็นคู่ชื่นชูอยู่ชิดเคียงไกล
สุดไปสุดปองแต่คุณอย่ามองข้ามไปแค่รอยยิ้มคุณโปรยให้หัวใจอิ่มเอมนักหนา
โอ้หน้ามนคนสวยโปรดจงเห็นใจด้วยอำนวยให้สมดังว่า
ดุจมีมนต์คลังประดังด้านทนอุราสักวันแม้ไม่เห็นหน้าผมแทบจะบ้าคลั่งตาย
ไฟฝันคืนและวันครวญคร่ำอย่ามัวคิดใจดำอย่าด่วนทำพลักใส
สงสารคนพิการหัวใจที่ขาดรักเพื่อใหญ่เหมือนคนไข้ขาดยา
โปรดทำทานด้วยรักจะได้ผลบุญหนักตนแห่งรักเลอค่า
จะยอมนอกนบแต่ยบเป็นภาพเสน่หา จงเห็นใจเมตตารักผมสักคราวบุญ ไฟฝัน คืนและวันครวญคร่ำอย่ามัวพิใจดำอย่าด่วนคำพลักใจ
สงสารคนพิการหัวใจ ที่ขาดรักเยื่อใยเหมือนคนไข้ขาดยา
โปรดทำทานด้วยรัก จากได้ผลบุญหนักกุศลแห่งรักเลอค่า
จะยอมนอบนบสยบเป็นทาสเนหาจงเห็นใจเมตตารักผมสักคราวบุญ เจอหนุ่มรามงามรู้อยากจะหมายเป็นคู่ชื่นชูอยู่ชิดเคียงไกล
สุดไปสุดปองแต่คุณอย่ามองข้ามไปแค่รอยยิ้มคุณโปรยให้หัวใจอิ่มเอมนักหนา
โอ้หน้ามนคนสวยโปรดจงเห็นใจด้วยอำนวยให้สมดังว่า
ดุจมีมนต์คลังประดังด้านทนอุราสักวันแม้ไม่เห็นหน้าผมแทบจะบ้าคลั่งตาย
ไฟฝันคืนและวันครวญคร่ำอย่ามัวคิดใจดำอย่าด่วนทำพลักใส
สงสารคนพิการหัวใจที่ขาดรักเยื่อใหญ่เหมือนคนไข้ขาดยา
โปรดทำทานด้วยรักจะได้ผลบุญหนักกุศลแห่งรักเลอค่า
จะยอมนอกนบแต่ยบเป็นทาสเสน่หา จงเห็นใจเมตตารักผมสักคราวบุญ ใฝ่ฝัน คืนและวันครวญคร่ำอย่ามัวคิดใจดำอย่าด่วนคำพลักใจ
สงสารคนพิการหัวใจ ที่ขาดรักเยื่อใยเหมือนคนไข้ขาดยา
โปรดทำทานด้วยรัก จากได้ผลบุญหนักกุศลแห่งรักเลอค่า
จะยอมนอบนบสยบเป็นทาสเสน่หา จงเห็นใจเมตตารักผมสักคราเอาบุญ